ใช่ จำลองการเป็นแมงสาบ simulator สิ่งที่เราต้องหาเอ่อ คุกกี้โอเค คุกกี้ใช่ไหม นี่มันเกมอะไรเนี่ย เดินไปทางไหนอะ โอ้คน อ่ะฮะ เดินเดิน โอ้โหผมกล้องสาย อ่ะฮะ ฮึบ มันโอ้ นี่มันอะไรครับเนี่ย อ๋อเอาไปวางไว้ตรงนั้นไอ้โง่ แล้วลงมาหาพระแสง เฮ้ยได้เวลาฆ่าคนด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อมันไต่ได้ก็ว่าอยู่ทำไมมุมกล้องมันส่ายจังเลย อ๋อมันไต่ได้นี่เองโอ้ นี่มันจำลองการเป็นแมงสาบ simulator ที่แท้จริงอะ เมื่อคนเป็นแมงสาบก็จะเออเดี๋ยวนะทำไมแมงสาบมีเชือกเอออยู่แล้วทำไมมันถือคุกกี้ใหญ่ขนาดนั้นได้โอ้โห สมเหตุสมผล เฮ้ยติดช่วยด้วย Help me Help อืม นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอเคเราต้องขึ้นไปตรงนั้น Let's us get out เอ๊ะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ โอ้ยโตไม่แล้ว เหมือนจะต้องขึ้น ทางไม้กวาดแฮะ ใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่ เอีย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 เออ เปลี่ยนมุมกล้องหรือเปล่า ไม่รู้อะ อ๋อ ซื้ออะไรสักอย่าง ควบคุมดีๆควบคุมดีๆแล้วก็ขึ้นไป Mission Complete แล้วก็ ดับลง โอเคเหมือนเราจะต้องหาของแฮะ ใช่ไหมภารกิจก็คือ เราต้องหาของตามนี้ไอ้สีขาวนี่คือหาได้หมดแล้วส่วน ป๊อปคอร์นโอเคผมหาป๊อปคอร์นก่อน นี่มันอะไรวะเนี่ยจำลองการเป็นแมง สาบเนี่ยนะ ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ใช่เฮ้ยได้เวลาไปกวนคนละ ตามวิถีแมงสาบเราต้องไปตอมหน้าคนแล้วก็ให้คนเข้าปากแล้วเราก็จะพ่นพ่นพิษใส่ปากคนแล้วก็ทำให้คนกินพิษเข้าไปแล้วจากนี้นะคนก็จะเป็นโรคแล้วก็ตาย ไม่เราตายเหรอโดนคนนี่คือตายแล้วเสียงอุ๊บนี่แบบ เฮ้ยอีกละ มันมีแค่นี้จริงดิแบบนี้ มันต้องมีอะไรให้น่าเล่นอีกสิไม่ใช่เอ้ย ห้องอื่นว่ะ เฮ้ยไม่ มันคงไม่มีคนใช่ไหมแบบ มนุษย์เดินอยู่ นี่ พี โอ วี ฮะ พี โอ วี แมงสาบ เมื่อคุณเป็นแมงสาบคุณก็จะต้องทำภารกิจแบบนี้ you know ใช่ไหม โอ้เฮ้ยบ้านโคตรใหญ่เลย เอ้ย อะไรวะ อะไรเมื่อกี้ อ๋อ มันเป็นอะไรสักอย่าง มันเป็นหัวมด โอ้โห น่ากลัวซะเหลือเกิน แต่ก็ไม่น่ากลัวหรอก ใช่ไหม มันมันคือหัวมด โอ้ย สับสนกับมุมกล้องเว้ย โอ้ย การเป็นแมลงสาบนี่มันช่างลำบากเหลือเกิน ต้อง noclip เข้า backroom อะไรอีก โอ้ไม่ใช่ละ อืม มีคนนอนอยู่ แล้วเราเราไปกวน เฮ้ย อะไรอะ บล็อกมันจะเออ ทำไมโดนตัวคนแล้วตายวะ อันนี้ไม่เข้าใจฮะ คือคนมันมีพิษขนาดทำให้แมงสาบตาย หรือมันฉีดยาฆ่าแมลงเข้าตัวแมงสาบ